เรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับเสือสมิงเรื่องนี้เกิดขึ้นบนดอยทางภาคเหนือของประเทศไทย ในค่ำคืนที่แสงจันทร์พอจะได้สาดส่องลงมา ผ่านเมฆหมอกที่หนาทึบลงมาได้บ้างทำให้มองเห็นทิวเทือกเขาอยู่ลิบๆสายลมหนาวปลายปีพัดมาจนสั่นสะท้าน หมู่บ้านเหนือสุดของประเทศไทยท่ามกลางป่าและขุนเขาอันห่างไกล ที่มีอยู่ไม่กี่หลังคาเรือน ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของชาวเผ่าแม้ว ทุกชีวิตต่างคุดคู้หลีกหนีลมหนาวอยู่แต่ในบ้าน ไม่เว้นแม้กระทั่งหมา 2-3 ตัว ที่นอนขดซุกตัวอยู่กองขี้เถ้าข้างกองไฟ เพื่อให้อบอุ่นห่างจากความเหน็บหนาว ม้าที่ใช้ในการเดินทางสัญจรของชาวบ้าน สะบัดตัวขยับแข้งขยับขาในคอกไม้ข้างเรือน ท่ามกลางลมหนาวที่พัดลอดฝาบ้านเข้ามาเป็นระยะระยะ พร้อมกับเสียงหวีดวิ้วคล้ายกับคนกรีดร้องเป็นช่วงๆ ที่บ้านหลังหนึ่งที่อยู่ห่างออกจากบ้านหลังอื่นๆออกไป เจ้าของบ้านได้สิ้นใจตายไปในช่วงค่ำ ท่ามกลางแสงตะเกียงที่ยังวูบวาบวูบวาบอยู่คืนวาน โดยไม่มีชาวบ้านคนใดรับรู้แม้แต่คนเดียว นอกจากเมียและลูกชายอยู่ในวัยหนุ่ม ที่เหมือนกระซิบกระซาบปรึกษาอะไรกันบางอย่าง ก่อนจะเร่งรีบนำเสื่อมาห่อพันศพเอาไว้ แล้วก็หามศพออกไปจากบ้านก่อนที่ฟ้าจะสว่าง คล้ายกับว่าไม่อยากให้ใครรับรู้เรื่องการตายของผู้เป็นพ่อ ศพนั้นถูกหามไปวางทิ้งไว้ห่างจากหมู่บ้านไปอีกฝั่งเขา และสองแม่ลูกนั้นก็หายสาบสูญไปด้วยในครั้งนั้น โดยที่ไม่ได้กลับมาที่บ้านเดิมของตนอีกเลย ไม่มีใครรับรู้หรือสงสัยอะไรเกี่ยวกับการไปมาของชาวบ้าน หรือชาวเขาเผ่ามง ซึ่งการย้ายถิ่นฐานนั้นเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เช่นเดียวกับครอบครัวนี้ ที่ต่างก็คิดกันว่าอาจจะพากันย้ายไปตั้งถิ่นฐานในที่แห่งใหม่ จนกระทั่งมีชาวบ้านไปพบศพเข้าในช่วงสายๆข่าวการตายนี้จึงได้แพร่สะพัดออกไปอย่างรวดเร็ว ล่วงรู้ไปถึงแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตชด.ที่ประจำอยู่ใกล้เคียงหมู่บ้าน และสงสัยกับการตายในครั้งนี้มาก สืบถามจากชาวบ้านก็ไม่มีใครรู้สาเหตุ หัวหน้าหมู่บ้านเองก็ไม่ค่อยสบายใจมากนักกับการตายของลูกบ้าน และการหายไปอย่างลึกลับของสองแม่ลูก ผ่านไปเกือบ3 อาทิตย์ ทั้งที่เจ้าหน้าที่และหัวหน้าหมู่บ้านก็ได้รับแจ้งข่าวจากชาวบ้านอีกว่า หญิงแม้วชาวบ้านถูกฆ่าตายอยู่ท้ายไร่ เป็นการตายถึง3 ศพพร้อมกัน หลังจากที่พากันไปตรวจสอบ ก็พบว่าเป็นการตายที่ไม่น่าจะเกิดจากฝีมือของมนุษย์ และไม่ใช่การตายจากอาวุธใดๆ โดยแต่ละศพนั้นห่างกันออกไปเกือบ10 เมตร เหมือนกับว่าวิ่งหนีเอาตัวรอด ขณะที่ทุกศพนั้นคอหักแทบจะหมุนได้รอบ สภาพศพฉีกขาดจนจำเค้าเดิมไม่ได้ เลือดสดๆสาดกระจายไปทั่วบริเวณ บาดแผลบ่งบอกว่าเป็นร่องรอยเขี้ยวของสัตว์ป่า อาจจะเป็นสัตว์ใหญ่อย่างเสือหรือว่าหมี ซึ่งก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ ว่าจะมีสัตว์ใหญ่แบบนี้หลงเหลืออยู่ในป่า เพราะได้มีพรานคนหนึ่งในหมู่บ้านได้ยิงเสือจนตาย หลังจากที่มันได้ลักลอบแอบเข้ามาจะกินวัวของชาวบ้านในหมู่บ้านเมื่อหลายปีก่อน ก็ไม่มีข่าวคราวการพบสัตว์ใหญ่อีกเลย อีกเพียง4 วันก็มีข่าวร้ายเกิดขึ้นมาอีก กับการตายของชาวบ้านสองผัวเมีย ที่พักอาศัยอยู่ในไร่สภาพศพไม่ต่างจาก3 ศพแรกนัก ที่ถูกกัดฉีกกินเนื้อหนังเวอะหวะ และในครั้งนี้เนื้อส่วนสะโพกถูกกัดหายไปบางส่วน รอยเลือดนั้นถูกลากเป็นทางยาวออกมาจากกระท่อมที่พัก สัตว์ร้ายที่ฆ่าเหยื่อและกินเนื้อของเหยื่อทำให้ลงความเห็นตรงกันว่าเป็นเสือแน่นอน และเรื่องนี้จึงตกอยู่ในความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ตชด.ที่จะต้องออกตามล่าเสือตัวนี้ให้ได้ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุร้ายซ้ำซากกับชาวบ้านได้อีก หากว่าปล่อยให้เกิดเหตุร้ายแบบนี้ขึ้นอีกได้ ชาวบ้านก็จะต้องอพยพหนีไปจนหมด ก็จะถูกตำหนิอย่างหนักจากผู้บังคับบัญชา แต่การที่จะล่าสัตว์ใหญ่อย่างเสือนั้น เจ้าหน้าที่ไม่มีความชำนาญเลยแม้แต่น้อย แทนที่จะล่าเสือก็จะกลายเป็นถูกเสือล่าซะก่อน ผ่านไป3 วันหลังจากที่ปรึกษาหารือออกตามล่าเสือไปทั่ว เรือนหลังใหญ่ที่ชาวบ้านยกให้เป็นที่พักของเจ้าหน้าที่ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ทั้งหมด7 คน ใช้เป็นที่พักผ่อนกลางดึก ขณะที่ทุกคนพากันหลับไหลด้วยความอ่อนเพลีย หลังจากที่ออกตามล่าเสือกันจนทั่วป่า เรือนหลังนั้นก็เกิดอาการโคลงเคงคล้ายกับว่าแผ่นดินไหวยังไงอย่างนั้น ทุกคนพากันสะดุ้งตื่นตกใจกันหมด คว้าไฟฉายส่องลงไปใต้เรือนว่าเกิดอะไรขึ้น จนแสงไฟกระทบเข้ากับบางอย่างที่ทำเอาใจหายวับ มือไม้สั่นแทบจะทำอะไรไม่ถูก ร่างเสือลายพาดกรขนาดใหญ่ความยาวไม่ต่ำกว่า7 ศอก บางคนบ่นพึมพำว่าเสือ ท่ามกลางสายตาของเจ้าหน้าที่ทุกคนที่มองลอดลงไปใต้เรือน เสือตัวขนาดใหญ่นั้นใช้สีข้างถูไปมากับเสาเรือน ไม่รู้ว่ามันคันหรือเพราะเหตุใด เรือนทั้งเรือนโยกไปโยกมาตามแรงถู ก่อนที่มันจะแหงนหน้าขึ้นมามองตามแสงไฟ จนดวงตากระทบเข้ากับแสงเปล่งประกายไม่ต่างกับเปลวไฟ ปืนก็ดังลั่นสนั่นขึ้นมาท่ามกลางความเงียบ ปัง ก่อนที่กระบอกอื่นๆจะดังลั่นตามมาติดๆ โดยไม่ต้องรอและบอกกันก่อนแต่น้อย ร่างของเสือที่อยู่ใต้ถุนเรือนก็สะดุ้งเฮือกก่อนที่จะพุ่งกระโจนหนีไปอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางความมืดมิดที่อยู่ด้านนอก ก่อนที่จะมีแสงไฟวูบวาบของชาวบ้านส่องมาถึงหัวหน้าหมู่บ้านก็บอกกับทุกคนว่า เสือตัวที่เจ้าหน้าที่นั้นได้ยิงมันเป็นเสือสมิง แต่เจ้าหน้าที่ไม่มีใครเชื่อเลยแม้แต่คนเดียว กับสิ่งที่หัวหน้าหมู่บ้านนั้นบอก และแกจะพาทุกคนไปดูให้เห็นกับตาว่าเป็นจริงอย่างที่แกพูดหรือไม่ แต่ทางเจ้าหน้าที่ที่เห็นว่ามันคงจะถูกกระสุนเป็นหลายนัด และอาวุธปืนที่มีก็ไม่น่าจะทำให้มันรอดไปได้ แม้จะดึกมากแล้วแต่ถ้าจะจัดการกับมันก็ไม่มีทางที่จะเลือกอีก เจ้าหน้าที่ที่รวมกับชาวบ้านและหัวหน้ากว่า10คนที่มีอาวุธกันครบมือ ก็ออกตามล่าเสือตัวนั้นต่อ ทุกคนมุ่งหน้าไปจุดที่พบร่างของศพแรกที่ลูกเมียนั้นหายไปอย่างลึกลับก่อนที่จะเกิดเรื่องร้ายๆตามมา โดยได้ฝังศพนั้นไว้ตรงบริเวณที่พบศพตั้งแต่แรก ใช้เวลาเดินเท้ากันอยู่เกือบชั่วโมงก็ยังไม่ทันที่จะถึงที่หมาย ก็ทำให้ทุกคนต้องชะงักกับดวงตาที่กระทบกับแสงไฟ มองไปนั้นไม่ต่างจากแสงเปลวไฟที่อยู่เบื้องหน้า เจ้าหน้าที่ที่เห็นดวงตานี้มาก่อนก็ยังไม่ทันที่จะพูดอะไร หัวหน้าหมู่บ้านก็อุทานเบาๆว่านั่นมันดวงตาของเสือสมิง และร่างที่ส่องแสงไฟจนเห็นได้ชัดเจน นั่นบ่งบอกถึงขนาดลำตัวที่ใหญ่โตและยาวกว่า7 ศอก เสียงปืนดังลั่นสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งป่า ไม่รู้ว่ากระสุนถูกหรือไม่ถูกเป้าหมาย แต่ก็ดีกว่าปล่อยให้มันพุ่งเข้าหาแน่นอน เสียงปืนชุดใหญ่ๆสงบลงแล้วก็ไม่พบแม้แต่เงาของเสือร้ายตัวนั้น หัวหน้าหมู่บ้านจึงบอกให้รีบเดินทางไปดูที่หลุมฝังศพนั่นดีกว่า ทุกคนก็พากันไปตามที่บอก เพราะเจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อ แม้จะไม่เชื่อก็ตาม สุดท้ายก็มาจนถึงหลุมฝังศพที่ช่วยกันฝังเอาไว้ก่อนหน้านั้น โดยมีหิน3ก้อนวางทับเอาไว้ หัวหน้าหมู่บ้านก็ชี้ให้เจ้าหน้าที่ดูหลุมฝังศพที่เป็นโพรงอยู่ คล้ายกับว่ามีบางอย่างเข้าออกจนเป็นทาง เจ้าหน้าที่จึงบอกว่าให้ขุดหลุมฝังศพนั้นขึ้นมาดู จะได้หายสงสัยกันเสียที เพราะก็แปลกใจไม่ต่างกัน แต่ก็เกรงว่าอาจจะมีสัตว์ดุร้ายขุดไปกินซากศพหรือเปล่า อาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้ ชาวบ้านจึงได้ใช้ไม้เหลาเสียบเข้าไปก่อน แล้วจึงดึงออกมา ก็พบว่ามีเลือดสดๆติดออกมาด้วย ซึ่งก็แปลกใจหนักเข้าไปอีก สุดท้ายจึงปล่อยให้ชาวบ้านนั้นขุดศพออกมา เมื่อร่างศพนั้นปรากฏชัดเจน ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ตกใจร้องลั่น ร่างของศพที่เห็นนั้นไม่ได้เน่าเปื่อยอย่างที่คิด แต่เหมือนกับว่าศพของคนที่เพิ่งตายสดๆ เลือดยังไหลทะลักออกจากรูกระสุนที่แทบจะพรุนไปทั่วร่าง ช่วงมือถึงศอกกับเท้าถึงเข่า ก็ยังอยู่ในสภาพของอุ้งตีนเสือไม่ใช่คน ตามลำตัวนั้นก็ยังมีลายพลาดกรไม่ต่างกับเสือ มีทั้งขนขึ้นอยู่เต็มลำตัว มีหลายเสียงร้องว่าเสือสมิงแทบจะพร้อมๆกัน ก่อนที่จะช่วยกันดันเอาร่างนั้นขึ้นมาจากหลุมฝังศพ แล้วก็ช่วยกันหาไม้มาสุมไฟเผาศพนั้นทิ้งเสีย ทิ้งความตกตะลึงแทบไม่เชื่อสายตาของตนเองของเจ้าหน้าที่ทุกนาย